สวัสดีครับ ผมชื่อนายปิยะเมธี ฆ้องนอกนะครับ ศึกษาที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปวชสามนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ การ ต่อวงจรนะครับ วงจรนับเลขแบบไบนารี่นะครับ นับขึ้นนับลงได้นะครับผม นี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ
ไอ้ธีรพัฒน์ไหนยืม
มี ไอ ซีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ
ดีเอสสี่สิบเอ็ดหน่อยเนี่ย
ตัวแรกจะเป็น เจ็ดสี่เจ็ดหก นะครับ แล้วก็ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นคู่นี้นะครับ แล้วก็
ยกบอร์ดมาได้อ่ายืมหน่อย
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็
ใช้หรือเปล่า
เจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดสี่เจ็ดหก นะครับก็จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะครับโอเคครับผม
ของครูอ่ะ เออเอามา เฮ้ยแล้วบอร์ดครูอ่ะ
แล้วก็สายจัมป์นะครับ สาย jumper นะครับ
ไม่มีอ่ะ
ครับผม
เออ มีบอร์ดมี
นี่คือ
ไหมอุปกรณ์
วงจรนะครับที่เราวาดไว้นะครับ
เอามายืมก่อนไอ้ตัวนี้ ดี เอสสี่สิบเอ็ดของครูอ่ะ
นี่นะครับ
เออ
โอเคครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อวงจรเลยนะครับ แรกนะครับ หนึ่งนะครับ เข้าคอกนะครับ
เอา ไม่ต้องมีแผนด้วย
สอง สาม สี่ ห้า นะครับ
ไอ้บอร์ดไอ้นั่นครัว
ต่อเข้าด้วยกันนะครับ
อยู่ไหนไอ้ บอร์ดแบบนี้เห็นไหม เออเอา ใช้งานป่ะ เออ สาย เฮ้ย หักขาดเองรู้คุณค่าหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่นะครับ
มัน คุณค่ามันอยู่ที่ไหนวะกูให้สอบได้สอบตก
นี่ครับ สอง สามสี่ห้า
ของผมมีโทษนะไอ้พวก
นะครับ แล้วก็
ไม่มีคุณค่าทางงานเนี่ย
ต่อนะครับ
ตัวเองแล้วก็ใช้ เละเทะได้
ไปที่ สิบหก นะครับ
โอ้
แล้วก็เข้าไฟ ห้า โวลต์นะครับ โอเคครับผม ต่อมานะครับ ต่อ ห้า นะครับ แอล อี ดี นะครับ
สายขาด
นี่ครับผม
ต้องดูแล
แล้วก็ ต่อไปนะครับ สามนะครับ ลงกาวนะครับ สามลงกาวครับ ต่อไปนะครับ สิบสี่นะครับ สี่ไปที่สี่นะครับ สี่ไปที่สี่ของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ นะครับ แล้วก็ สองนะครับ ต่อมานะครับ ต่อสองของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ มาที่ สิบห้าของเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับ นี่ครับผม ต่อมานะครับ สิบเอ็ดนะครับ ต่อลง ขาสองนะครับของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ตัวนี้นะครับ
มาแล้ว ขอยาค่ะ ได้ครับ เสร็จยัง
ที่สองนะครับ
ใช่ค่ะ รหัสไวไฟค่ะ
แล้วก็
ไอตัวนี้แสงค่ะ
ต่อจาก ขาสองนะครับ
ก็กดตัวนี้ค่ะอันนี้ทดสอบได้ยังทดสอบแล้วก็ตั้งแล้วไงทดสอบ
ของ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับไปลงแอล อี ดี นะครับ
ต้องปล่อยวัสดุให้ตรงนี้แล้วค่ะ
โอเคครับผม
อันนี้สร้างเสร็จแล้วใช่ไหม ตั้งชื่ออะไรแล้วก็กดทดสอบแล้วกดเปิดปิดเปิดปิด
ต่อไปนะครับ ก็ ขาสิบนะครับ
มันต้องต่อชุดไฟชุดไฟอยู่นู่น
ขาสิบของเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับ ไอ ซี ตัวที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนึงเดี๋ยว
ลงมาที่ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ของ ไอ ซี ตัวที่สามนะครับ
ไม่ค่ะ แก้ผ้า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 อย่างเดียว หัวแล้วไฟมือติด แล้ว นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นี่ มันมีปลั๊กไฟอยู่นี่เหรอ
โอเคครับผม ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวมามาตั้งค่าเป็นตัวไหน แป๊บนึงนะ ตั้งเป็น บี สิบสามได้ไหม
ก็สิบสี่นะครับ เข้าห้าโวลต์นะครับเจ็ดสี่
นี่เป็นบี สิบ
สิบสี่ของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ
มันต้องเป็น
ไว้ที่ห้าโวลต์นะครับ
อ๋อทำไมนี้มีแค่สิบวะ
บวกห้าโวลต์ แล้วก็
แล้วกัน
สิบนะครับ แล้วก็สิบ ต่อมาที่ สามของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เก้านะครับ
ปล่อยครับ ต้องไปพาสปอร์ตตรงนี้ ตั้งที่แกตั้งมันขึ้นไหน
เก้านะครับมาที่หกของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ
ใช่เออพาสปอร์ตมันก็ตรงต้องตรงกับรหัส มึงปล่อยเครื่องไหน ถ้าถ้ามึงเอานี้
ไปนะครับ
ชื่อและรหัส
ต่อไปนะครับ กาวนะครับ กาวเข้ากาวนะครับ
แค่พาสปอร์ตนี้เครื่องนี้เหรอ
ต่อกาวนะครับ ลงไปที่เจ็ดนะครับของ
อันนี้ยังไม่เห็นปล่อยพาสปอร์ตเลยเนี่ย
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ
ผมขึ้นเอออันนี้เจ๊นี้ใช้ต่อวงกี่เครื่อง
สี่นะครับ สี่
เอาวุกมาเกลือ
สี่ของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ ไอ ซี ตัวที่สามนะครับ
มันขึ้นสามอันเนี่ย
ก็ไปที่สิบแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ห้านะครับของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ ไอ ซี ตัวที่สามนะครับ ก็ เข้า เอ่อห้าของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ
ของใคร อ๋ออันนี้ไม่มีตัวนี้เลยเนี่ยจะปิดได้ไง
นี่ครับ
มึงเสียรหัส
ต่อมานะครับ หกนะครับ หกของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ ไอ ซี ตัวที่สามนะครับ
มา
เข้ามาที่ เก้านะครับ ของเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะครับ
โอ้
โอเคครับผม แล้วก็แปดนะครับ
มาร์คตัวไหนมาร์ค นี่เหรอ
แปดมาที่หนึ่งนะครับ ของเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดหกนะครับ
บอกไอ้ใส่ได้ปะเนี่ย บอกบอกยันไม่ร้องนี่
อาหายนะ ตัว อา หาย ตัว อา หาย เดี๋ยว A N D R O I
นี่ครับผม
D
แล้วก็สองสามสี่ห้านะครับ ต่อช็อตด้วยกันนะครับ ต่อเข้าด้วยกันนะครับ
อาหาย
แล้วก็ไปลงที่สิบหกนะครับ
อ่า
สองนะครับ เข้าสาม สาม เข้าสี่
โอเค
แล้วก็สี่เข้าห้านะครับ
กูไอ้เราธรรมดาอยู่
แล้วกูต้องเนี่ยมันเหรอมึงดูก็บอกขากู
ไหน
ห้านะครับ แล้วก็ต่อจากห้านะครับ
น้องรีบต่อแล้วกูอยากต่อกูอีกสองคลิปเอง
เข้าไปที่สิบหกครับ ต่อไปนะครับ
เกมด้วย แล้วมึงกดที่หนึ่งไหมอ่ะ
สิบห้านะครับ ต่อ เข้าไปที่ แอล อี ดี นะครับ
ก็ไอ้กูมีตัด
แล้วก็สิบสามนะครับ ต่อลงไปที่กาวนะครับ
ใครเอาของกูไปวะวันจันทร์ที่แล้ว ของกูหาย
โอเคครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นการ ทดสอบวงจรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะนับจากเจ็ดไปหาหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม ถ้าเราสลับนะครับ มันก็จะนับจาก หนึ่งนะครับ ไปหาเจ็ดนะครับผม มันก็จะแสดงผลประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์วิสาปัญญานะครับ ที่ช่วยแนะนำอบรมแล้วก็สั่งสอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับนายคณิตเชษฐานะครับ ที่ถ่ายคลิปให้นะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการ ทดสอบวงจรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะนับจากเจ็ดไปหาหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม ถ้าเราสลับนะครับ มันก็จะนับจาก หนึ่งนะครับ ไปหาเจ็ดนะครับผม มันก็จะแสดงผลประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์วิสาปัญญานะครับ ที่ช่วยแนะนำอบรมแล้วก็สั่งสอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับนายคณิตเชษฐานะครับ ที่ถ่ายคลิปให้นะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ